ครับ สวัสดีครับ นิกนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวจะลองอัดดูครั้งแรกเนาะ ไม่เคยอัด มั่วๆไปอยากลองดู เอ่อ ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ขี่จักรยานเนาะ ตอนนี้ยังขี่ได้อยู่ครับ ก็วันนี้เป็น เป็นทริปนัดกับเพื่อนๆนะ ก็เพื่อนมันตั้งชื่อว่าทริปล่าสะพานเนาะ ก็วิ่งตั้งแต่เส้นศรีนครินทร์ร่มเกล้าตัดใหม่เนาะ แผนที่วางไว้คือมาสิบเก้าสะพานนะ ข้ามสะพานมอเตอร์เวย์ไอ้ตรงทับช้างครับ แล้วก็ เอ่อ ไปกลับรอบนึงประมาณยี่สิบโลนะไปกลับ แพลนไว้ประมาณหกสิบโล ก็สิบเก้าสะพาน ก็เริ่มปั่นประมาณหกโมงครึ่งนะที่ปตท.เนาะ หมดว่าปั่นไป ก็มีเพื่อนมาปั่นห้าคนครับ มี มีไทม์นะ ช่างไทม์ ก็ต้น ก้นอุตุ พี่ต้น แล้วก็พี่มด แล้วก็ผมเนาะ ปั่นไปปั่นมา ค่อยๆหลุดครับ ไอเราก็ขาไม่แรงซะด้วยท้ายกลุ่มเหมือนเดิมครับ เช่นเคยนะครับ ก็ล้างกลุ่ม พอสัก อ่า เกือบเกือบเจ็ดโมงเนาะ เราก็ไปจอดคุยกันตรง ตรงหน้าปั๊มที่เราออกนั่นแหละ ว่าเฮ้ยรถมันเริ่มเยอะแฮะ วันนี้มันแปลกๆ ก็เลยว่าจะ จะลองไม่ไปจนสุดนะ ตัดเส้นทางหน่อยเพื่อให้มันอันตรายน้อยลงเนาะ ก็พอเจ็ดโมงปุ๊บได้เวลากินยาประจำตัว ก็พกมานะ จำได้ว่าพกมาใส่กระเป๋ามา ปรากฏว่า เฮ้ย ยาไม่มีเว้ย เพื่อนออกไปก่อนแล้ว เราก็หายาอยู่ ยาอยู่ไหนวะ ยาอยู่ไหนวะ สรุปว่ายาไม่มี ไม่รู้ไปหล่นไว้ตรงไหน อ่ะ ก็ตัดสินใจกลับไปที่รถเพื่อไปดูว่าที่รถมีเปล่า ขี่กลับมาปั๊มเนาะ ไปดูรถ รถก็ไม่มี ลำบากแล้ว งั้นกลับบ้านแล้วกัน โทรบอกเพื่อนว่า เฮ้ย วันนี้ลาก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันวันหลัง ต้องรีบกลับบ้านไปกินยา เพราะต้องกินตอนเจ็ดโมงกับทุ่มหนึ่งเป็นยาประจำตัว ก็ขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ขับรถออกปุ๊บ พอนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย ไปหล่นตรงไหนนะ เอ๊ะ โอเค เฮ้ย มันน่าจะหล่นตอนที่จอดรอเพื่อนๆ เพื่อนๆน่าจะหลงครับ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วยามันอยู่ในกระเป๋าหลังเนาะ แล้วก็อยู่ใส่ไปที่ช่องเดียวโทรศัพท์ ตอนหยิบโทรศัพท์ไม่ได้ระวังแหละ มันก็เลยหล่น นึกขึ้นได้ปุ๊บ เอ้ย งั้นน่าจะพอรู้ที่ว่ามันอยู่ตรงไหน ก็เลยขับไปดูก่อน ก่อนที่จะวนกลับบ้าน เพราะยังไงมันต้องเลยไปนิดเดียวอะ แล้วถึงจะวนกลับ โอเค ขับไป ก็เดินดู อยู่แฮะ กระจัดกระจายเลยยา ครับ ก็เลย กิน กินเสร็จปุ๊บ กลับบ้านไหม ไม่กลับครับ หาที่จอดรถ เอาจักรยานออกมา ปั่นต่อ ครับ ก็รวมนะสรุป สองรอบ เพราะรอบแรกหยุด หยุดไอตัวจับระยะไปแล้ว รอบแรกก็ ยี่สิบ โล สี่สิบสาม นาที รอบสอง ยี่สิบสอง โล ห้าสิบเอ็ด นาที รวมๆก็ สี่สิบสอง กิโล จากเป้า หกสิบ เนาะ แล้วก็ได้มา สิบห้า สะพานจาก สิบเก้า ครับ ก็หายไปสี่สะพาน ไม่เป็นไร ถือซะว่า อุบัติเหตุชีวิตต้องมาก่อน <laughs> เพราะว่าหลังไปเก็บกับเพื่อนใหม่ รถเยอะด้วยวันนี้อันตรายร้อนด้วย ร้อนมาก เดี๋ยว ถ้าอยากขยันหน่อยก็ ก็เดี๋ยวเย็นไปก็ว่าจะไปขี่ Skylane ก็ถามว่าทำไมมาซ้อมถนนใหญ่ไม่ไปขี่ Skylane ก็ Skylane ไม่มีสะพานมันมีลม ซึ่งมันคนละแบบกันนะ ขี่ขึ้นสะพานเนี่ยมันก็เหมือนกับขี่ซ้อมขึ้นเขาแล้วมันก็ไม่ได้สูงมากนะ สิบเก้า สะพานมันรวมๆมันประมาณ สองร้อยหกสิบ เกณฑ์นะนะ ชันประมาณ สองร้อยหกสิบ กว่าๆได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ชันมาก สองร้อย กว่า ครับ ก็พอขี่ได้ ก็พอซ้อมๆได้แหละ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวไปขี่ใหม่ เดี๋ยวไว้วันหลังมีอะไรมาอัปเดตใหม่ ขอบคุณครับ